Mithrill เจ็ดสามหนึ่ง
ไหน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  ไหนไหนกูเข้าไปดูมันก่อนเลยเฮีย ร้องไปเรื่อยเฮียเล่นก็กากไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเล่นยังโง่ไอสัตว์ทำร้อง
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นปะ กูกดกด stream แล้วนะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ได้เข้าจอไปดู
ขึ้นขึ้น
ลองดูให้หน่อยแต่ของกูมันขึ้นออฟไลน์อยู่
ขึ้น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 ดูอยู่
โอเค
ไปต่อเลย
เอ้ย
เอ้า
ถามจริงเถอะ
มันเดินเดินไปโดนเฉยเลยอะไรวะน่ะ
พ่อหมดตัวดิกูจะหลุดไอ้เหี้ย ถามจริงเหอะเล่นได้แค่นี้พี่ปัญญาร้องเหรอวะ
เฮ้ยถ้าถ้ามึงดูอยู่ถ้ามึงดูอยู่มึงออกเสนอตัวมาด้วยแล้วก็ออกมาเล่นด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแค่นี้แล้วครับ
ไม่นั่งดูแล้วแต่ร้องไอ้สัตว์ เฮ้ยได้คุยกับช่องแชทแล้ววันนี้ แล้วทำไมของกูมันขึ้นมาออฟไลน์วะ
เออ กูเห็นอยู่นะ
หรอ
โอ้โห
ขอดูแป๊บนึงขอเช็คแป๊บนึง เออก็ขึ้นแล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอจัดแจงหน้าจอสักครู่ เหมือนมันจะไม่ขึ้นของกู Top chat แชทแชทสด แชทสดแชทเปื่อย
มายังอะ หายไปเปล่า ชื่อไลฟ์ว่าร้อง PB อ่ะ
ยังไม่เห็นเลย เฮ้ยคนดูสามคนแล้วเพื่อนกูบ้างมั้ยเนี่ย
กูละหนึ่ง
ไม่ได้เข้า
มีมันไหมมีมันไหมมีมันไหม มึงอยู่ดูไหมดูไหมดูอยู่ไหมดูอยู่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกแล้วถ้ามันมาให้มันเหม็นเอา
มาแล้วเม้นหน่อยมาแล้วเม้นหน่อยอยากรู้
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเล่นไม่ได้เล่นจอยืดด้วยสัตว์ เครื่องกูเล่นจอธรรมดาเอฟเฟกต์ที่อะไรก็ไม่ได้ปรับด้วยเอา
อ่ะเฮียนี่มึงด่ากูเนี่ย
ไม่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 
นี่ถือว่าชมนะ
Oh my god.
เออ มึงเอาคลิปกู มึงอัดคลิปแล้วไปแจ้งนะ กูอยากรู้ว่าจะโดนแบนไหม ถ้าจะโดนมีไม่กี่เหตุผล ไม่ ไม่ทำตัวเฮี้ยก็เหยียดศาสนาเฮี้ย
พิมพ์หน่อยดิ ไม่ ไหนวะ เชื่อดูแล้วพิมพ์หน่อยครับดูแล้วพิมพ์หน่อยแสดงตัวหน่อยเร็ว
ไปดูแลวพิมพ์หน่อย
ของจริงว่ะทุยพี่อ่ะ จะจะดูจะดูพ่อมดด้วยป่ะไอ้เหี้ย
พอมาขึ้นอีกคนมั้งพอมาขึ้นอีกคนนึงดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
เว้ย เว้ยไอ้เหี้ยกูก็
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เออคนเก่งมีอีกเยอะไอ้เหี้ย
ไม่มีปืนพกเหรอ
เหี้ยไปเจอห้องดาวมึงไม่มึงไม่ขี้แตกเลยเหรอ โอ๊ยอ้าหน้าเด้ง
อืมไม่น่ามีคนละให้
อุ้ยถึกจังอ่ะ เออไหนๆก็ไหนๆมึงดูแล้วไอ้สัตว์กดกด sub ด้วย กด sub กดไลค์ด้วย
อืม
<laughs> ไปครับ
เออกด sub กดไลค์กูด้วย
ประทับสุด
เออไหนก็เข้ามาดูได้ว่ะช่วยกันหน่อยดิ เหี้ยช่องกำลังโต
เออ
อย่าปล่อยให้ช่องตาย
ออกแล้วมั้ง
อย่าไม่เอาอยู่เนี่ย โอ้ย เหี้ยเจ็บ หิวจัด ถือถือ
เออ
ถือว่าถือว่าได้ moment ถือว่าได้ content ขอบคุณสำหรับ content ดีๆ
ขำเหนื่อยกว่าไอ้เหี้ย โอ้ย เยอะ ปกติก็ไลฟ์อยู่แล้วต้องมานั่งไลฟ์โชว์พวกมึงอีกเนี่ย
แล้วกูเพิ่งแล้วกูเพิ่งลงด้วยประเด็นนะกูต้องกลับมาขึ้นมาไลฟ์ใหม่นี่คืออะไรเนี่ย
เดือดเกิน คือกูขี้เกียจเซตอะไอ้เหี้ย อุ้ย
ทำไมมึงต้อง save ด้วยมึงไม่ได้ save ไว้หรอ
ไม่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 เซตจอไอเนี่ย PB มันมันมันไม่จับเอ้ยมันจับปะวะเช็คก่อน ไม่จับไม่จับ PB มันต้องปรับ Windows Mode ก่อนทีนึงอะแล้วก็ ปรับจับปะวะเดี๋ยวขอพับจอขึ้นจอใหม่ เอ้ยจับวะ
ๆไม่จับมั้ง
จับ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 
จับเหรอ
จับหำ
ขับท่อ
อืม
อ๋อขี้อันนี้
เออ เกลียดเล่นแล้ววะเหี้ย พ่อหมดตัวดี เออ
เอา
เล่นหลุดเหรอ ไม่หลุดจริงด้วย เดี๋ยว
หลุด
เน็ตใคร
แป๊บนึง
แล้วเหรอ
น่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว น่าจะหลุดแค่ดิสอะแป๊บนึง
หึ ก๊อปวางไม่ได้เหรอ PB ก๊อปวางไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็ไอ้ที่มึงทำแบบครั้งที่แล้วไม่ได้เหรอ
อะไร
ก๊อปว่างก็ถ้ามึงจะก๊อปเป็นลิงก์เลยอะนะ
ไม่ไม่ไม่ก็แค่ชื่อช่องปกติอะก๊อปแค่ก๊อปลงซี
ก๊อปชื่อนะ กูก๊อปไม่ได้เออกูก๊อปไม่ได้
ไอ ดีทำไม่ได้ หนังหมา
ไปแล้วออกหมด ไม่มีใครเล่นแล้ว
เออ เออ
แล้วกูเปิดแล้วกูเปิดไลฟ์มา
เออ
อืม
เพื่อมาเพื่อมา โอ้ยเหี้ย
<laughs> น่าสงสาร
แม่ง อ้าวไอ้เหี้ยกูขอปิดใหม่แต่เปิดแบบ ปืนปืนเต็มที่กูเยี่ยวก่อนจะมา
เออ เฮ้ยเอาเอ้ยจะเล่นเลดล็อก ปรับหมดเลยอะ เคออสไม่เอา เฮทันไม่เอา เอาไอ้เหี้ยมันปรับโหมดอะไรวะเนี่ย
เริ่มหมดเลยอ่ะ
อ๋อเปิดเดธแมท เดธแมทเออเดธแมทเลดล็อก เบื่อแล้วว่ะอยากไปเล่น พี โอ อี เลยวะเหี้ย ฝากช่องละกันไอ้เหี้ย เนี่ยพอมดอะที่มึงว่าพอมดอะในแชทอะพอมดอะ
ไปละเก่งเกินจ้า โชคดีครับ โอ้
ครับ อย่าหาร้องเด้น้องชาย
เดี๋ยว